น่ากินไหมคะ
โอ
โช้ว์กันค่ะ
แม่นี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้50บาทจ้า
โอ้บึ้มมาก
ค่ะ ข้าวมันไก่การกุศลค่ะ
<laughs>
ค่ะ
แม่นี้ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะเนี่ย
ขายมา7ปีแล้วจ้า
7ปีแล้วเนาะ
จ้า ไม่มีเนื้อล้วน
โอ้โห
<laughs>
จุกไปเลยจ้า
จ้า
แม่ไก่วันนึงประมาณกี่ตัวจ๊ะแม่
ค่ะ
ไก่วันนึงประมาณกี่ตัว
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ประมาณ13ตัวจ้ะ
โอ
วันธรร้มดาก็10ตัว
จ้า
จ้ะ
แม่เราสูตรข้าวมันไก่แม่ไปได้มายังไงอะ
อ๋อ พี่สาวก็ขายอยู่ที่กรุงเทพนะจ๊ะ
อ๋อต้นตำรับก็คือเป็นพี่สาวแม่เหรอคะ
จ้ะ เดินทางก็กินได้แล้วห่อหน้าข้าว
โอ้
ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเสีย กินถึงตอนเย็นได้
โห โอ้น่ากินมาก อืม อือหือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่กันที่แก่งคอยอำเภอแก่งคอยนะคะ วันนี้ตักจะพามาชมร้านอาหารเด็ดที่ชาวแก่งคอยเนี่ยเขาทานกันเช้าๆนะคะ เป็นร้านข้าวมันไก่นะคะเนี่ยอยู่ด้านหลังตักก็เอาจริงๆเคยทานนะร้านนี้แล้วก็อร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตักจะมาแนะนำร้านนี้เนาะแล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมไปชมกันนะคะ
นี่เนื้อหนังใช่ไหม
แม่หวัดดีนะคะ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs>
เมื่อยหรือยังแม่
ก็ยังไม่เมื่อยนะคะ <laughs> เพิ่งทำเพิ่งทำเพิ่งทำ
<laughs> ยังได้อยู่
แล้วน้อง้
โอ น่ากินมาก
จ้ะ
แม่นี้เริ่มขายเริ่มทำประมาณกี่โมงอะคะแม่
ถ้าเริ่มทำเหรอคะ จากตรงนี้หรือที่บ้านคะ
จ้า ตรงนี้จะแม่เริ่มแบบมาซื้อได้กี่โมง
ตรงนี้ 7:30 ค่ะ
7:30
จ้า
โอ้
ก็มาสายจ้ะกว่าจะทำของจากบ้านแล้วก็ออกมา
มาขาย อื มค่ะ
จ้า
อยู่ถึงประมาณสักกี่โมงอะจ๊ะแม่
ก็แล้วแต่ลูกค้าเนาะ ก็ประมาณเที่ยงมั่งเที่ยงครึ่งมั่ง
อ๋อเที่ยงครึ่ง
จ้า
ถึงหรือเปล่า
บางครั้งค่ะ เอาแบบตายตัว
เดี๋ยว FC บอกอ้าวเที่ยงไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวถ้าบอกว่าหมดไวเดี๋ยวไม่มา
เออเดี๋ยวหมดไวเดี๋ยวไม่มาใช่ไหมแม่โอเคต้องเผื่อเวลาไว้ก่อน
ใช่มันก็มีไวบ้างช้าบ้างเนาะ เผื่อเวลาจ้ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะไวหน่อยวันธรรมดาก็จะช้าอีกนิดนึง
อืม ค่ะแล้วเอาจริงๆแม่วันหยุดมีตายตัวไหมคะแม่
จ้ะ วันหยุดจะเป็นวันพุธ
วันพุธคือตายตัวเลยคือ
พุธพฤหัสจะตายตัวเลยตายตัวเลย
พุธพฤหัส
จ้า
ค่ะ
นอกนั้นก็วันขายทุกวันถ้าไม่มีไปไหนจ้ะ
ค่ะอ๋อ
ส่วนมากจะหยุดมากกว่าขายค่ะ
ฉายาหยุดมากกว่าขายนะคะคุณผู้ชม
<laughs> แม่ค้าเหนื่อยแล้วจ้า
เออเหนื่อยก็หยุดนะคะเหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็หยุดค่ะจ้า
ค่ะ อืม
ขอแตงจ้า
ได้เลิกขายเนาะ
โอ้จ้าเพิ่งได้เลิกนี่แหละค่ะห่างหายไปนานนะจ้ะ
ขายไว้ก็ได้พี่
ลาเลยลามาไปแหละ
ได้แล้วไปกรุงเทพ
นะ
ไปรับใช้เจ้าของสูตร
นะ
จ้ะแล้วก็พักผ่อนไปด้วย ไม่เอาเครื่องในเนาะ น่ากินไหมคะโช้ว์กันค่ะ
โอ แม่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้50 บาทจ้า
โอ้บึ้มมาก
ค่ะข้าวมันไก่การกุศลค่ะ
<laughs>
<laughs> พูดขำๆจ้าอันนี้มี1ห่อด้วยพิเศษหรือธรรมดา ธรรมดาจ้า
แม่นี้ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะเนี่ย
ขายมา7 ปีแล้วจ้า
7 ปีแล้วเนาะ
จ้า
เพราะมันไก่ห่ออะไรเนี่ย
จ้า
ไปไม่ถึงล็อกอยู่
อันนี้40จ้ะ
แม่สอสมบัติข้าวมันไก่นี่คือเป็นชื่อของ แม่ชื่อของ
จ้าจ้าจ้าชื่อของแม่ค้าจ้า
แม่ชื่อสมบัติเหรอคะ อ๋อก็คือเป็นสูตรของแม่เองเลยใช่ไหมคะอ
จ้า
จะไปเอาทอดืมันสั่งทอดมันก็ไว้ไงเดี๋ยวไปบ้านมัน
ม
ข้าวมันไก่ห่อ สามห่อ
โอ้โห นี่ค่ะแม่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะแม่
40ค่ะ 40 50จ้ะ
40 บาท พิเศษ50 60แล้วแต่อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้กี่ห่อคะ
หนึ่งห่อหนึ่งห่อหมดเลย
ของใครก่อน
หนึ่งห่อเสื้อเหลืองก่อน
อ๋อ
วันนี้พี่เอาธรรมดา
เออจำได้แต่
เฮ้ยอันนั้นอะไรอันนั้นของ
มาได้แล้ว
โอ้ป้าได้แล้วเราอยู่ไหนอะ
ก็จะไป
อ๋อ และอันนี้
ธรรมดา
ธรรมดาก่อนนะ
ไม่ได้ห่อข้าว
ธรรมดาพี่เขาก่อนนะ
ธรรมดาพี่เขาก่อน
ธรรมดา เอาสามห่อพิเศษ
3 ห่อพิเศษนะ ไม่มีเนื้อล้วน
โอ้โห
<laughs>
จุกไปเลยจ้า
จ้า คุณพี่พรกินเลยเปล่าหรือนาวางหน้าข้าว ทานเลยนะ อันนี้ก็กินเนื้อน่อง
แม่ไก่วันนึงประมาณกี่ตัวจ้ะแม่
คะ
ไก่วันนึงประมาณกี่ตัว
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ประมาณ13ตัวจ้ะ
โอ
วันธรร้มดาก็10ตัว
จ้า
จ้ะ
โห น่ากินมาก
อันนี้เนื้อหนังหมดเลยนะ
จานเนื้อหนังเครื่องในเอาทุกอย่าง
จ้ะเนื้อหนังเครื่องในเอาทุกอย่าง
พี่บอลเวลาหันมาตรงนี้หนูใช้แขนนะ ไม่ต้องหันใช่ไหม ของพี่โตก็ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วใช่ไหมได้ยังพี่โตได้ยังหนึ่งห่ออ่ะ
แม่เราสูตรข้าวมันไก่แม่ไปได้มายังไงอะ
อ๋อพี่สาวก็ขายอยู่ที่กรุงเทพนะจ๊ะ
อ๋อต้นตำรับก็คือเป็นพี่สาวแม่เหรอคะตอนนี้เขายังขายอยู่ไหมจ๊ะแม่
จ้า ยังขายจ้ะ
โอ้ยังขายอยู่
จ้า
อืม
เหลือเครื่องในด้วย
โอ้โห มีเครื่องในด้วยนะคะคุณผู้ชม ว้าว
ข้าวมันไก่สองห่อ
จ้าแล้ววันนี้คุณไม่กินเหรอ
วันนี้จะเดินทางเลยไม่รู้กินอะไร
อ๋อ
จะไปนครสวรรค์
โอ้วันนี้เพื่อนฝากเหรอหรือไงให้ลูก
ถามให้เพื่อน
อ๋อ เดินทาง เดินทางก็กินได้แล้วห่อหน้าข้าวอ่ะ
โอ้
ทำเหมือนเราไม่เคยกินอ่ะ
ใช่เอาโต๊ะ
เอาไหม
เอาแยกถุงนะแยก
เห็นไหม จ้ามันต้องใจง่ายอย่างนี้สิ
ง่ายง่ายไง
ใช่ดีแล้วใจง่ายมาเจอกันเอาแตงแยกให้แม่ถุงหนึ่ง
ใส่ไปเลยเดี๋ยวไปใส่ของข้าวที่บ้าน
แตงอ่ะนะแยกได้แยกได้
ใส่ไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่ของข้าวที่บ้านในรถ
แม่จุดพิกัดที่แม่อยู่เขาเรียกว่าอะไรดีอะ
ตรงนี้เหรอเขตตันเดี่ยวต่ลาดตันทองค่ะ
ใช
แยกผักสอง
หน้าร้าน
หน้าร้าน
ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่น
หมอยะ จ้ะ
ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นนะคุณผู้ชมแล้วก็ฝั่ง อยู่แม่จะอยู่ฝั่งเดียวกับห้างทองนาริสลา
น้ากาแฟดอกให้กินกัน อันนี้ไม่เอาหนังนะคะ
จ้ะไม่เอาหนังจ้ะ
สั่งของใจ เยี่ยมนะ
ไม่เดียว
เดี๋ยวข้าวเขาไปกินกันนี่นะเนาะ
แตงวางไปเลยเหรอ
ได้วางไปเลยเดี๋ยวพี่ใส่ของข้าวตู้ โอ้ยพัน ไม่เรียกว่านั่นหรอก
อันนี้ไว้กินช้าค่ะ
อ๋อค่ะ
กินเย็นกินบ่าย
จ้ะ
เดินทางไกล
อ๋อแม่ก็จะเอาถุงซีลไว้ให้นี้ชั้นหนึ่งค่ะ
จ้ะ จ้ะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเสีย
หวานเอากลับบ้านนั่นแล้วไป
กินถึงตอนเย็นได้ แล้วก็ที่โต๊ะใช่ไหม
ห่อก่อน
อิ่มแล้วเหรอ
ก็จัดการ
วันเสาร์อาทิตย์ก็จะไวหน่อย
ค่ะ
วันธรรมดาก็จะเรื่อยๆ
อ๋อค่ะแม่
จ้ะ
แกแวะบอกว่าเพื่อน จ้าแกไม่ค่อยแวะหรอกบอกตังค์แกมาขายแล้วใช่
โอ้ น่ากินมากค่ะคุณผู้ชมแม่ให้แบบเยอะมากเลยอะให้แบบเยอะแบบจุกๆเลย
แกมาสั่งก่อนแล้วแก
จะขายแบบนี้แหละ สงสารลูกค้ากลัวกินไม่อิ่ม
อืมค่ะแม่
อันนี้พี่จ่ายไปแล้วนะ
หนึ่งห่อธรรมดาใช่ไหม
โอ้ข้าวแม่สวยมากเลย
ตะเกียบไว้คุยข้าวค่ะ
ข้าวสวยมากเลยค่ะ
จ้ะ
บรรดาว่านี่อร่อย
ข้างในเหรอ
ใช่
อ๋อ
ไอ้กระดูกวันนี้แหละ
อ๋อกระดูกกันเหรอ
อร่อยกว่า
อ่ะลองไหมเนี่ยไม่ได้ลองใช่ไหม ของใครก่อน
มาด้วยกันนะไปด้วยกัน
โอ้มาด้วยกันไปด้วยกัน
กินเที่ยงเหมือนกันอ่ะสองห่อ
จ้ะ แล้วอันเนี้ยวางข้าวไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรมันไม่นั่นหรอก
แต่มันอยู่ได้เออ
เอาสองห่อนะของป้า
อ่ะแล้วจะแยกไอ้นี่ไหมอ่ะ แยกหน้าข้าวเปล่าไม่ต้อง ไว้เที่ยงเหรอ ไอ้เสียน่ะไม่เสียหรอกแต่มันแห้ง
เคยซื้อไปแล้วค่ะ
ใช่ไอ้เสียไม่เสียหรอกแต่มันทำให้แห้งดี
นะคือพี่ต้องสอง
แม่อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะปีเนี้ย
60ค่ะ
โอ้
60พอดี ข้าวจานนี่เอาเนื้อหนังไหม
เอาเนื้อเอาเน้นหนังแม่
จะเน้นหนังนะ
น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งห่อใช่ไหม
หนึ่งห่อพี่
พี่คะเอาข้าวมันไก่ห่อหนึ่งค่ะ
จ้ะธรรมดาหรือพิเศษจ๊ะ จ้ะ
ว้าว
เดี๋ยวดูผักชีใส่
มาค่ะคุณผู้ชมนี่ได้แล้วโหอันนี้ธรรมดานะคะเนี่ยยังเยอะอ่ะดูดิ บึ้มเลย นะเดี๋ยวเรามาชิมกัน ก็นี่น้ำจิ้ม ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ น่ากินมากค่ะ ตั้งอยู่แก่งคอยนะคะ เอาจริงๆของทานแก่งคอยเนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็มีหลายร้านเหมือนกันนะคะ ในน้ำซุปให้อ่ะ มา ชิมกันนะคะ ขออนุญาตยกนะคะ เดี๋ยวไม่เห็นนะวันนี้ตั๊กไม่ได้เอาตากล้องมานะ มาคนเดียวนะคะตั๊กตั้งกล้องไว้นะ ชิมเลยค่ะชิมเลย โอ้ ใหญ่ๆไปเลยค่ะ โอ้โห
ไปมาเมื่อเช้าเลยจ่ายให้
ข้าวนุ่มมาก
ของลุงอ่ะเพราะว่าหัวเบอร์นะ
สมคำล่ำลือคุณผู้ชมอร่อยจริง
อะไรมาใครเดิน
อร่อย วันหยุดแม่จะหยุดทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะ เป็นหนึ่งร้านเด็ดที่ตอนเช้าก็คือ ต้องมาแวะ ใครอยากทานแบบข้าวมันไก่ ที่ให้เยอะนะคะแล้วก็อร่อย ร้านสมบัติข้าวมันไก่เลย สไตล์น้ำจิ้มแม่จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะ กลมกล่อมเนาะอร่อยสำหรับความเผ็ดก็ กลางๆนะคะ น้ำซุปก็ดีนะนัวมากเลย อืม อื้อหือ ได้ฟิลมากคุณผู้ชมสดน้ำร้อน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะใครที่อยากมาทานร้านของแม่เนี่ยสมบัติข้าวมันไก่นะคะที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะเช้าๆ 7:30นะคะไม่เกินเที่ยง
แล้วกระติกที่ใส่แตงไปไหนละโม
เอาจริงบางทีอ่ะไม่ถึงเที่ยงหรอกคุณผู้ชม 9 โมง 10 โมงบางทีตักก็ไม่เห็นแล้วนะแล้วก็หมดไวนะแต่ว่าหมดไวแต่วันหยุดเนี่ยแม่จะหยุดทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะคะหยุด2วันแน่ๆเลย
กระติกวางแตงไปไหน
นะก็สำหรับ EP นี้นะคะต้าต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามตั๊กหน่อยนะ ค่ะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ